เวียนซ้ายเหรอ เวียนไปทางไหนกันแน่เนี่ยอีดอกกูมาซ้ายแล้วนะรอบเนี้ย บริวารนะกับลูกจ้ากินข้าวยัง <laughs> ทักทายผีเดินตามผีเหรอ และอีหวานบอกเฮียและอีสัตว์หืมมันเปลี่ยนไปทางซ้ายเดี๋ยวใครเดี๋ยวกูหาก่อนอีคนที่บอกเวียนไปทางซ้ายคือใคร เวียนซ้ายเท่ากับอีซอปอบอกเวียนไปทางซ้ายแม่ต้องถีบเดินตามผีลูกเป็ดเท่ากับอีหวานอีดอก ลูกเป็ดเท่ากับอีหวานมากอีสัตว์ ลมเริ่มแรงแล้วมึง อุ้ยลมแรงมากลมแรงมาก <laughs> กูรู้แล้วกูว่าจะไม่ตกใจแล้วนะ มึงกูว่าจะไม่ตกใจแล้วนะกูรู้ว่าต้องมาต้องมีเสียงฟ้าแน่ๆกูว่าจะไม่ตกใจแล้ว <laughs> กูว่าจะไม่ตกใจแล้วอีสัตว์ ขึ้นไปนอนในนั้นแล้วกด C เหรอจริงเหรอเดี๋ยวดูดีอีนี่ตอแหลหรือเปล่า พนมมือขอผีเหรออ่าขึ้นไปนอนแล้วกด C แต่กูกดแล้วไม่ได้นะเจอกูแน่ กด C ไหนอะ C C ไหนอีสัตว์ C ไหน C ไหนฮัลโหลกูถามเขาเดียวเลยว่า C ไหน ไม่น่า ไม่พูดการใดที่เป็นเท็จเหรอนี่ไงอีสัตว์ลูกให้ลูกเพจเลยค่ะไม่พูดการใดที่เป็นเท็จอะ ยังจะตกใจ มี อี อ๋อนี่เหรอ ชุดดอกไม้ธูปเทียนโอเค อุ้ยขอบคุณ
โอ้ยปล่อยดิวะ